เชียบ ทำให้ความสงบนี้เป็นเพียงภาพลวงตา หลวงปู่วิสารไม่ได้มาเพื่อย้ำผนึก ท่านมาด้วยความเมตตาอันเป็นที่สุด ท่านยกไม้เท้าขึ้นช้าๆ แล้วพนมมือ ลมหายใจที่สั้นและอ่อนแรงของท่าน ได้แปลเปลี่ยนเป็นบทสวดเมตตาใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เสียงสวดที่สั่นเครือแต่หนักแน่นนั้นมิได้ดังเพื่อขับไล่ แต่เพื่อปลดปล่อย แสงสีเขียวมรกตที่เคยลุกไหม้เหนือใบไม้ เริ่มสั่นไหว รากไม้ที่เคยรัดแน่นเริ่มคลายตัวช้าๆ เมื่อบทสวดแห่งความเมตตาเข้าแทรกซึมไปทุกอนูของอาคม เมื่อบทสวดถึงจุดสูงสุด เปลวไฟสีเขียวเหนือยอดไม้ก็มอดดับลงในพริบตา ใต้โคนต้น ใบหน้าอสูรที่ถูกตรึงมานับศตวรรษก็เบิกกว้าง ราวกับมันได้มองเห็นท้องฟ้าเป็นครั้งแรก ใบหน้าหินแตกเป็นรอยร้าว เสียงถอนหายใจที่ยาวนานที่สุดในโลกได้ดังขึ้นแผ่วเบา เป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากปีศาจแต่มาจากดวงวิญญาณที่เหนื่อยล้า ใบหน้าของอสูรสลายตัวกลายเป็นเพียงผุยผงธรณี เหลือทิ้งไว้เพียงร่องรอยการพนาการที่มลายหายไป ความรู้สึกหวาดกลัวแบบโบราณได้ถูกแทนที่ด้วยความสงบอย่างไม่เคยมีมาก่อนใต้ต้นโพ หลวงปู่วิสารลดไม้เท้าลง ท่านไม่ได้หันกลับไปมองซากอสูรที่สลายไป ท่านเพียงแต่เดินก้าวต่อไปอย่างช้าๆ ท่านทำลายพันธนาการไม่ใช่เพื่อปล่อยปีศาจออกไปทำลายโลก แต่เพื่อมอบวิมุตติคือความหลุดพ้นให้แก่ดวงวิญญาณที่ถูกกักขัง และเพื่อสอนให้โลกนี้ได้รู้ว่า การดับตัณหาที่แท้จริงไม่ได้มาจากการจองจำ แต่มาจากการให้อภัยและปล่อยวางในที่สุด